จากสถานการณ์ขยะมูลฝอยในชุมชนที่มีปริมาณมากขึ้นนั้น ส่งผลให้เกิดปัญหาตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะในปัจจุบันปัญหาขยะมูลฝอยเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมและปัญหาโลกร้อน ซึ่งปัญหาดังกล่าวเกิดจากกิจกรรมต่างๆของเราทุกคน อาทิ ขยะที่เกิดจากการบริโภค การเติบโตของการบริการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าขยะสามารถส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อม ที่สำคัญคือผลกระทบต่อสุขภาพของคนในชุมชน ในแต่ละปี รัฐต้องเสียค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะสูงขึ้นมหาศาล วิธีการฝังกลบและเผาในรูปแบบเดิมก่อให้เกิดปัญหามลพิษ หากทุกบ้านยังไม่รู้จักคัดแยกขยะให้ถูกต้อง ปัญหาขยะก็จะวนเวียนอยู่กับชุมชนตลอดไป ปัญหาขยะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับบ้านทุกหลัง เพราะการใช้ชีวิตของทุกคนในแทบทุกกิจกรรมของแต่ละวัน ล้วนแต่เป็นการสร้างขยะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นขยะมากหรือน้อย ชิ้นเล็กหรือใหญ่ หากขยะเหล่านี้ไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง ปัญหาขยะจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องใส่ใจ เทศบาลตำบลละหานทราย ได้เสนอโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะแห้ง RDF ขนาดไม่เกิน เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ เทียบเท่าขยะสดประมาณ เจ็ดร้อย ตันต่อวัน ดำเนินการโดยเอกชนลงทุนทั้งหมด เพื่อไม่เป็นภาระของประชาชนและภาครัฐ ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี ตามเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกำหนด มีการจ่ายเงินให้กองทุนเพื่อนำเงินไปพัฒนาชุมชนรอบโรงงานไฟฟ้าตลอดอายุสัญญา เชื้อเพลิง RDF แปรสภาพจากขยะมูลฝอย โดยการนำเครื่องจักรไปรื้อร่อนขยะตามบ่อขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ให้มีความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็น และมีสภาพพร้อมใช้เป็นเชื้อเพลิงแห้ง RDF ขนส่งเชื้อเพลิงขึ้นรถบรรทุก ปิดผ้าคลุมให้มิดชิด ส่งไปยังโรงไฟฟ้ามาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าต่อไป
อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่สามารถนำขยะมูลฝอยที่อยู่บ่อฝังกลบเก่าหรือขยะที่เกิดใหม่มาใช้เป็นประโยชน์คือการใช้เทคโนโลยีการผลิตเชื้อเพลิงขยะหรือ RDF ซึ่งจะเป็นการปรับขนาดและนำเชื้อเพลิงขยะที่ได้ไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ให้ความร้อนในอุตสาหกรรมต่างๆทดแทนการใช้เชื้อเพลิงแข็งเช่นถ่านหินหรือน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆโดยขยะมูลฝอยเหล่านี้เมื่อผ่านกระบวนการย่อยสลายทางชีวภาพจนพวกขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกย่อยสลายหมดแล้วจะนำมาผ่านกระบวนการต่างๆและอัดแท่งเป็นขยะเชื้อเพลิงและนำขยะเชื้อเพลิงเหล่านี้ไปใช้ในโรงงานที่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงในการเผาไหม้เพื่อให้เกิดความร้อนซึ่งจะสามารถทดแทนการใช้เชื้อเพลิงจากพวกถ่านหินและน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆได้ด้วยโดยเชื้อเพลิงขยะ RDF จะสามารถแบ่งประเภทของขยะได้ออกมาเป็น เจ็ด ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทจะมีกระบวนการผลิตลักษณะและรูปแบบการนำไปใช้งานที่แตกต่างกันออกไป สำหรับกระบวนการผลิตเชื้อเพลิง RDF จะเริ่มต้นจากการนำขยะมูลฝอยไปผ่านกระบวนการลดขนาดเพื่อให้ขยะมีขนาดที่สม่ำเสมอและเหมาะสมในการนำไปใช้งาน จากนั้นจึงนำมาผ่านกระบวนการลดความชื้นที่อยู่ในเชื้อเพลิงขยะ ซึ่งโดยปกติแล้วขยะมูลฝอยจะมีความชื้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ การอบแห้งจะทำให้เชื้อเพลิง RDF เหลือความชื้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านกระบวนการลดความชื้นก็จะเข้าสู่กระบวนการอัดเป็นแท่งเพื่อให้สะดวกต่อการขนส่งและจำหน่ายไปยังโรงงานที่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงในการเผาไหม้เพื่อนำความร้อนที่ได้ไปใช้ประโยชน์ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติทางกายภาพจะพบว่าเชื้อเพลิงขยะ RDF นอกจากจะมีค่าความชื้นที่ต่ำกว่าขยะมูลฝอยทั่วไปแล้วจะมีค่าความร้อนที่สูงกว่าอีกด้วยโดยขยะมูลฝอยรวมจะมีค่าความร้อนประมาณ เก้าจุดเจ็ด เมกะจูลต่อกิโลกรัม ส่วน RDF จะมีค่าความร้อนประมาณ สิบสี่จุดแปด เมกะจูลต่อกิโลกรัม ดังนั้นหากนำขยะมูลฝอยรวมและเชื้อเพลิงขยะ RDF ที่ปริมาณเท่ากันมาเผาไหม้ เชื้อเพลิงขยะ RDF จะให้พลังงานความร้อนที่สูงกว่าและมีประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ดีกว่า
การผลิตเชื้อเพลิง RDF ถือเป็นการพัฒนาพลังงานสะอาด เพื่อแก้ไขปัญหาขยะชุมชน โดยประโยชน์ที่ได้รับมีมากมาย อาทิ ได้พื้นที่บ่อฝังกลบเดิม กลับมาใช้ประโยชน์โดยไม่ต้องขยายพื้นที่หรือหาเพิ่ม สามารถกลับมารองรับขยะใหม่ได้อีกครั้ง หรือนำพื้นที่บ่อขยะเดิมไปพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียว ลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะ เป็นการจัดการขยะอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ